พริกขี้หนูเป็นพริกที่ ปลูกง่าย ไม่ค่อยมี ไอ้นั้นนะคะทุกคนไม่ค่อยมี โรคภัย ไม่ค่อยมีเชื้อรา เราจะเก็บพริกไปทำน้ำจิ้ม แจ่วนะคะ ทุกคน ทำแจ่ว แจ่วพริก วันนี้พริก เยอะมากเลย ก็ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน นี่ เก็บพริกขี้หนู ทำน้ำพริกนะ นี่ได้แล้วค่ะ พอ
ถ้าจะมาอะไรเลย
โอ้ยเก็บถั่วแล้วยาย ดูแต่ถั่วค่ะทุกคน
กินปู
ดูถั่ว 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 ดูถั่วกินไม่หมด โอ้ยจิโถ นี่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  นี่ ถั่ว ไปยายฝนตกเลยยายเอ้ย ไปไปไป โอ้ยถั่วถั่ว มาดูถั่วนี่ ถั่วฝักยาว มันยาวเฟื้อยเลยนะคะทุกคน ดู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  ดูดูดู ดูเลยยายเก็บนู่นนู่นนู่นมานะมายายมาเร็ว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  เข้าครัววันนี้เราก็จะเตรียมผัดถั่วฝักยาวด้วยค่ะทุกคน ถั่วฝักยาว ถ้าเป็นถั่วฝักยาวที่เรามาผัดให้มันเป็นถั่วแก่ๆอย่างนี้นี่แหละแก่ๆแบบนี้เราก็มาเด็ด ล้างทำความสะอาดเลยแล้วก็ มาเตรียมพร้อมผัดเลย ถ้าเป็นถั่วอ่อนๆมันผัดไม่อร่อยนะทุกคน อันนี้เราก็จะเราล้างแล้วเราจะเอาขึ้นมาเตรียมพร้อมผัด วันนี้เมนูผัดถั่วเรากินง่ายๆ กิน ข้าวสวยใครยังไม่เคยผัดถั่วก็ลองผัดนะผัดถั่วกับผัดผักบุ้งจะต่างกัน ผัดถั่วเราจะไม่ใส่ เต้าเจี้ยวเนาะเพราะว่าถั่วมันเป็น เต้าเจี้ยวมันเป็นถั่วอยู่แล้วไงก็จะไม่ใส่นะคะทุกคนก็จะใส่น้ำมันหอยเดี๋ยวไปผัดกันเลยค่ะทุกคนเอาผัดถั่วยังไงง่ายๆนะคะทุกคนอันดับแรกเอาอันนี้มาก่อน นะ กระเทียม ทุบกระเทียม ทุบกระเทียมตั้งไฟเลยเนาะ เตรียมพร้อมเลย เป็นเมนูอาหารโปรดของพ่อบ้านตื่นเช้ามาก็จะกินผัดถั่วแม่เราก็จะจัดการให้ค่ะทำง่ายๆค่ะ นะ กระทะ สามารถที่จะผัดให้มันอร่อยได้เลย กระทะมาล้างก่อน แก๊สเลย น้ำมันเริ่มเดือดแล้วเราใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำมันหอยลงไปใส่กระเทียมลงไป ปิดฝา เปิดฝาดู ทำไมเราปิดฝาเพราะว่า น้ำมันมันกระฉูดเราก็ต้องปิดฝาแล้วเราก็คนๆหยอดน้ำลงไป หยอดน้ำลงไป แล้วเราก็มาใส่เกลือนิดนึง ใส่ชูรสนิดหน่อยนะคะ แค่นี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็ปิดฝาเลยนะทุกคน ฝาไว้ 10 นาที ตักแล้วนะคะทุกคน ผัดถั่วเราก็เรียบร้อยเนาะ จานนี้เลย แล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ไป ใครเคยกินบ้างผัดถั่วนี้ โอ้ย อร่อยนะทุกคน ไป เรียบร้อยนะทุกคนจ้ะ